海の加護を。この夏を謳歌しよう。
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nontendo Family
エレガントじゃないかもだけど、今だけは許してね。
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Princess Connect re dive นะครับ
私今とびっきり舞い上が っちゃってる。
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากผ่านอีเวนต์ Clan Battle ไปนะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะทำอันดับกันได้ดีนะครับส่วนของ clan ผมก็เช่นเดิมน่าจะประมาณอันดับ 7 อันดับ 8 นะฮะในประมาณนี้เนาะยังมีที่ว่างใน clan อยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากมา สมัครใน clan ระดับ top ระดับ top 10 อะไรอย่างนี้ก็ลองสมัครกันเข้ามาได้นะครับ น่าจะว่างสักประมาณ 1-2 ที่นะครับ สามารถติดต่อทางผมเข้ามาได้เลยนะอ่ะประมาณนี้อ่ะโปรโมท clan นิดนึง วันนี้นะครับมี gacha ตู้ใหม่เข้ามารวมถึงกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์วันนี้จะเป็นในส่วนของ gacha นะฮะ ก็จะเป็นตู้ของ เร summer นั่นเองนะต้องบอกว่าเรร่างนี้ก็เป็นร่างที่ 5 แล้วนะครับ สามารถจัดทีมของเรได้ 1 ทีมเลยนะ เพชรมีอยู่ประมาณนี้นะครับ 111,000 นะครับ ต้องบอกว่าเก็บสะสมมาค่อนข้างนานทีเดียว เดี๋ยววันนี้จะเปิดจนกว่าจะเรนะครับ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ gacha ในวันนี้ครับผม โอเค เริ่มครับ <laughs> เปิดมาก็เริ่มเกลือแล้วนะ
素敵な仲間が増えますよ。
ตุ้ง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  โอเคนะครับ10โรแรก ไปนะผ่านไป ใครที่เพชรน้อยนะครับ ก็อาจจะข้ามได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวอีกไม่นานนี้น่าจะประมาณช่วงสักไม่เกินเดือน2เดือนนี้ครับ จะมีตู้เปลี่ยนเซตเป็นตู้ของ Air m a s เข้ามานะครับ ก็ใครที่เพชรไม่เยอะก็สามารถเก็บไว้รอ Air m a s ได้นะครับ โอเคโลที่20นะผ่านไป
素敵な仲間が増えますよ。
<laughs> ทำไมมันดู เงียบๆยังไงก็ไม่รู้ ปุกปักปุกปักสองทอง ไปผ่านนะ หลังจากที่เกมมันปรับการันตีมาเหลือ200นี่ก็ถือว่าใจดีมากๆนะ จากเดิม300นี่แบบกระอักกระอ่วนมากนะ เอาไป30อย่าง <laughs>
素敵な仲間が増えますよ。
อย่างอีก ลุงก็ไม่โผล่30แล้ว ฮึก อย่างอีก โอ้ย มาตรงมาตะเลธรรมดาเนี่ยมาทำไมเนี่ย เอาไปเปลี่ยนชุดมาเดี๋ยวนี้ โหลที่50เฮ้ย มีโหลด้วย
素敵な仲間が増え
ตึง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 หนึ่งตัวนะครับตรงนี้ มาลุ้นกันว่าจะใช่เรไหมหรือว่าหลุดเป็นตัวอื่นนะ แต่ที่แน่คือเป็นตัวใหม่แน่นอนนะ3 2 1 ไป เรียบร้อยเลย50โร หลอมหลอม
もうこんな姿を見せるのは君だけだよ。
คือต้องบอกว่าเรในตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เก่งมากนะครับ แต่พอได้เซนโยแล้วเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญในทีมของเรานะ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ไม่ได้กดในรอบนี้นะ สามารถรอไปกดรีรันรอบหน้าได้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่า 50 โลเท่านั้นเองนะ เพชรยังไม่ต่ำกว่าแสนนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ พึงพอใจเป็นอย่างมากเลยนะ ถ้ามากดในหน้าตู้ของเขาเนี่ยมันก็จะได้ เศษมาด้วย 200 เศษ ต้องถือว่าช่วยได้เยอะมากนะ 200 เศษนี้ จากเดิมที่เขาแจกแค่100ตอนนี้แจก 200 นะ ก็ทำให้อย่างน้อยเนี่ยเรา อัพไป 4 ดาวได้เลย โดยที่เหลืออีก 80 เศษ แล้วก็ไปสามารถต่อ 5 ดาวได้ กดอีกนิดนึงก็สามารถไป 5 ดาวได้อะมันค่อนข้างดีตรงนี้นะ ในส่วนของ sphere ผมก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเลอาจจะใช้ sphere เอาก็ได้เนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าภารกิจ gacha ในวันนี้ก็จบ
夏の海に。
<laughs> 50 โลเองอ่ะ ดีจัง เพราะว่าเนี่ยตัวที่ยังไม่ได้เนี่ยก็มีอยู่พอสมควรนะ แต่ก็ถือว่าอ่ะโอเค อย่างยูคารินี้ถ้าหลุดมาก็ยังโอเคนะ แล้วก็ คุรุมิก็ดีถ้าได้นะครับแต่ก็ยังไม่หลุดมานะ ประมาณนี้ อิโนริก็โอเคนะ เนี่ยมีอยู่ประมาณ 6 ตัวที่ผมยังไม่มีเนาะ ถ้ามันหลุด rate มาก็มีโอกาสได้ 6 ตัวดีเช่นเดียวกัน แต่ก็ถือว่า อ่ะวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับคอนเทนต์ gacha ในวันนี้ก็ค่อนข้างรวดเร็วทีเดียวนะ สำหรับใน gacha ในรอบหน้าเนี่ยจะเป็น
サレンさんに恥ずかしいところは見せられません。
อาร์เมสเลยหรือไม่นะ เดี๋ยวก็คอยติดตามอีกทีนะ หรือว่าถ้ามีกิจกรรมไหนน่าสนใจเนี่ย
私が持てる全力でお相手いたします。
ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงนะสำหรับ Princess Connect re dive นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ